สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลําเพลิน Official นะครับ นี่ครับพี่น้อง ศาลปู่โทนครับ มาถึงแล้วศาลปู่โทนนะครับ ช่วงนี้อันตรายนะครับศาลปู่โทน ใช้ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ลงเขานะครับ ไม่เกิน 60 นะครับพี่น้องนี่ครับ ใช้ความระมัดระวัง ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ลงเขาครับพี่น้องใช้เกียร์ต่ำครับนี่ครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ลงเขา ครับเอาของลบกล่อง <laughs> ลงเขาใช้เกียร์ต่ำนะครับ โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง วิวสวยๆอยากให้พี่น้องมาเห็นครับวิวสวยๆครับ 40-50นะครับ ลงเขา พี่น้อง เมื่อกี้เราขึ้นเขามาแล้วทีนี้เราก็ลงเขานะครับ หมดแล้วครับนี่ครับ หมดแล้วลงเขาพี่น้อง บรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆครับพี่น้อง โอ้ยขี่ฟ้า โอ้หน่อใหม่ไหม แกง อยากวะโป้ง นี่หมูซื้อหมูต้มจืดนี่หน่อใหม่สดๆนี่แซ่บอ่ะ ไม่เห็นหอม พริกกะปิโอ้ย ครับพี่น้อง อันนี้อีกทีมงานอีกทีมหนึ่งเดินทาง ออกจากวัฒนานครมานะครับอีกทีมมาหนึ่งมาเช่น นนทรีแดงนะครับ ทีมงานอีกส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะเดินทาง มาที่ เขาปักครับพี่น้องเพราะว่ามัน ทางสี่เลนครับ ฝั่งน้องก็มีสี่เลนเหมือนกันครับสี่เลนบ้างสองเลนบ้างนะครับสวนเลนบ้างครับ แต่ มาเขาปักมันเป็นทาง สี่เลนอย่างเดียวครับพี่น้อง ค่อนข้างจะทำเวลาได้ดีกว่ากันนะครับ อีกหน่อยเราก็จะถึงอุโมงค์แล้วนะครับพอลงเขามาเราก็จะถึงอุโมงค์นะครับเลยโค้งป้าจำปีไปนะครับ อุโมงค์ที่เป็นสางไว้ถ้า ข้างบนนี่ให้ สัตว์ป่านะครับเดินข้ามนะครับ ชิวๆโฮมสเตย์นะครับเพื่ออยากพักผ่อน หมอหลอกหมอลำก็นี่นะครับ หรือว่า น้ำตกบ่อทองนะครับ พักชมวิวทิพย์เขาใหญ่ก่อนครับ ชมวิวทิวทัศน์ก่อน พรุ่งนี้ เอาของขั้นมาเป็น มื้อนี้จังอีทำการแสดงครับมื้อนี้เขาเดินทางมาพักแรมครับ ป่ะฮอดพี่เหรอ ผมมาใส่อันนี้เจ้าก้อนขึ้นเขาผมดิ ครับพี่น้องลงเขามาสิมีกล้องนี่ครับพี่น้องกล้องครับกล้องครับดีครับกล้องครับถึงบ้านนะครับ ผมเคยโดนมาแล้ว พักก่อนครับพักรถพักลาก่อนลงเขานะครับอันนี้จะเป็นทับรานนะครับปตท.ครับพี่น้อง นี่นะครับ ทับลาน ถนนพี่น้อง เราจะเข้าอุโมงค์กันแล้วนะครับผ่านไป3โค้งนะครับถึงอุโมงค์ครับ โอ้เขาทำถนนพี่น้อง อีกหน่อยก็วิ่งสะดวกสบายแล้วครับนาทีต้นแล้วครับถนนเส้นนี้ครับ เราจะเข้าอุโมงค์กันแล้วนะครับ เนี่ยพี่น้องงดใช้เสียงนะครับ งดใช้แตร พี่น้องโอ้คุณครับ สัตว์ปลาลงมากินครับพี่น้องเห็นไหมง่วงกระทิ่งครับ คุณครับ ว่า โอ้คุณพี่น้อง กล้วยกระทิ่ง
โอเคเลย
โอ้กล้วยกระทิ่งตัวมังไงเลยครับกล้วยกระทิ่งครับนี่ครับ โอ้ บีบแย่ดังสามบาทเลยนี่ไม่มุ่ง ฟาดฟาดหมดละ สวยครับพี่น้อง เอา เรามีอุโมงค์นะครับอุโมงค์ ผลออกมาแล้ว ถึงครัวคุณป้าจำปีนะครับรุดแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุก คอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้สวัส
ดีจ้า